แกะกล่องครับนี่ Coros Pace 3 นะโอ้มาแล้วนะ Coros ที่ทุกคนรอนะหลังจาก Pace 2 มาดูกันว่าเรามาแกะกล่อง Unbox นี่ อะไรเนี่ย Coros Netherlands Explore Perfection ข้างในน่าจะหน้าตาอย่างนี้นะ มาเราต้องทำไงโอ้โหสีโหนวลมากนี่คือสายนะ แมปก็มีโลโก้อยู่ตรงขอบบน Coros จอ ชาร์จยังวะเอามาดูว่าอยู่บนมือแล้วเราจะยังไงเอาดูข้างหลังก่อนนี่นะนี่คือสาย ดูสาย แล้วก็อยู่บนข้อมือ ปึ๊บโอ้เล็กนะเล็กกระทัดรัดนะก็สำหรับนักวิ่งอ่ะวิ่งถนนนะสายถนนน่าจะเป็นสายถนนสายนิ่มดีเนาะโอ้รัดแน่นดีว่ะรัดแน่นเลยอ่ะนี่ อยู่บนมือก็ประมาณนี้ ก็ไม่ใหญ่นะถือว่ากระทัดรัด Coros กำลังดีอ่ะทีนี้ มาดูว่า ในนี้เขาให้อะไรมาบ้าง คู่มือเนาะแล้วก็มีสาย ปึ๊บ เป็นสาย แบบนี้นะ อ๋อแบต67มีอยู่แล้วเนาะ ระหว่างนี้เราก็ดูเปิดไงวะ อ๋อโอเค English นะ Set สแกน ต้องสแกนว่ะโอเค